วันนี้ผมจะมาจูนรถเนาะเดี๋ยว รอพี่เขามากันสักครู่แล้วกันนะ เนี่ยอันนี้น่าจะพี่ชาเดส สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
โอ้ FC ครับเนี่ย
ขอบคุณครับอันนี้เราส่งจูนใช่ไหม
ใช่อ๋อกล่องจูนผมซื้อนอกไว้อะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยว
ซื้อกับ ทาน
เออ คนที่เบอร์อะไรนะ11122อะ
โอเคโอเคอันนี้คือบอกเขาแล้วใช่ไหม
อ๋อบอกไว้เมื่อวานแล้วครับ ก็เขาอยู่ก่อนเดี๋ยวกำลังมาครับพี่รอสักครู่นะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมไปกดเงินมาให้ก่อนนะ
โอเคได้เลย
เย้ ทุกคน เดี๋ยวผมจะ ให้ค่าเสียเวลาพี่ที่ถือกล่องจูนไว้ด้วยนะ ก็นิดๆหน่อยๆ เท่าไหร่สอง อันนี้200,000หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอมา
ได้ครับพี่
ลองขับของพี่ก่อนไหม
อันนี้รถอะไรพี่
เดี๋ยวพี่ไปเบิก cyclone ให้
ได้ครับ สวยมากเลย
ลองขับไปเลย
ครับผม นี้น่าจะแต่งเต็มแล้วก็จูนโอ้โห เร็วมากอะทุกคน นี้โห รอบพุ่งมาก โอ้ ทุกคน ดูดิ24อะ25โอ้ ดีมากอะ แต่ เลี้ยว เลี้ยวค่อนข้างออกจะยากนิดหน่อยนะ ยากเปล่าหรือว่าได้อยู่นะ ไม่ได้แย่นะเว้ยทุกคนดูดิ ค่อนข้างที่จะเร็วเดี๋ยวผมซ่อมให้เขาด้วยเลยแล้วกันนะ ไปเส้นไหน สักครู่นะ ซ่อมมาเลย อยากรู้ว่า 100% มันจะวิ่งประมาณเท่าไหร่นะ top speed อันนี้เป็น Cyclone Tuner Gen 2 นะครับ แต่งเต็มแล้วก็จูนแล้วด้วย ของพี่ชาเดสนะ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ โห รอบไวมาก ดูดิ นี่คือเต็ม 100% นะทุกคน โคตรเร็วอ่ะ 27 ได้อะ 27 28 ได้นะ เฮ้ย ตื่นเต้นไหวอ่ะ โห เร็วมากอ่ะ เบรกก็ดีนะ พุ่งแบบพุ่งมากอ่ะ สุดยอดอ่ะ โอ้พี่ โคตรพุ่งอ่ะ
พุ่งใช่ไหม ดีดี
สุดๆเลยครับ ประมาณ 27 28 ได้ ผมลองแบบเต็ม100แล้วอะ
เอ้ยไปซื้อแกงมาแล้วเหรอ
<chuckles>
ใช่ครับใช่เพิ่งซื้อแกงเสร็จเลย
<laughs>
รีบมาอย่างไวอะ
จุดเลยไหม
ดูเลยก็ได้ครับ
ขึ้นรถเลย
ขึ้นคันไหนครับคันนี้ใช่ไหมหรือคันนู้น
เอ้ยคันนู้นเลย
ก็เดี๋ยวให้เขาจัดการเรื่องการจูนไปก่อนนะครับ ผมก็ ขออนุญาตไม่ดูสูตรจูนนะ มันเป็นของพี่เขานะ เรียบร้อยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับผม
ครับผม อันนี้พี่แต่งเต็มแล้วใช่ไหม
ของพี่แต่งเต็มแล้วไม่ได้ใส่กล่อง
มันประมาณกี่ล้านนะพี่
เอ่อ ถ้ารวมประมาณ 900,000นะ
พี่ชายเดชครับผมขอลองของพี่หน่อยนะไซโคนอ่ะโอเค
อ่าได้ได้ได้
900,000 ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับพี่ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับ
ครับ พุ่งมากทุกคน ดูแล้วนะ
อันนี้ทำอะไรต่อ
ผมไปฟาร์มเกาะต่อครับใช่ครับ
ฟาร์ม ขยันจริง
น้ำมันมาจดเล็กน้อยพี่ตอนนี้
พี่ผมให้ค่าเสียเวลาเมื่อวานด้วยนะ
ผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรเหรอพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ครับเจอกันครับ
ครับ ครับผม เขาไม่ได้รับนะก็ไม่เป็นไร
เจอครับพี่ชาย
เดี๋ยวผมไปฝากเงินก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะว่า จูนแล้วอะมันประมาณไหนเนาะ ก็เรื่องแต่งเต็มเมื่อกี้ถามพี่เขามาแล้วเนาะ ประมาณ 900,000 อะ 900,000 เดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกันนะ โอ้ยพุ่งจัดโอ๊ย ถือว่าดีนะเนี่ยเดี๋ยวลองไปลองเส้นเดิมนะที่ผมลองนะ โอ้ทุกคนดูดิ พอจูนแล้ววิ่ง200แบบเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวนะ ไปเลยแล้วกัน 24 25โอ้โฮทุกคน26โอ้โฮ27โอ้โฮ อันนี้ผมมีเทอร์โบกับเกาะ5นะครับ อย่างอื่นยังไม่ได้แต่งเพิ่มเนาะอันนี้ก็คือปกติเลยยืนพื้นประมาณ250อะ260ประมาณนี้ พุ่งนะพุ่งมากเลยอะดูดิ สุดยอดอะ26 24 25 26อะโดยประมาณนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวลอง ออกนอกเมืองนะผมเริ่มจากโรงพยาบาลเลยนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ นี่ออกนอกเมืองนะครับ ประมาณ25อะยืนพื้นเลย 25 แล้วก็ถ้าบูตเนินหน่อยก็ 26 26 27 ได้นะ ผมว่า เดี๋ยวลองดูตอนลงเนินนะ 265 266 267 27 เห็นนะ ไม่ได้แย่นะทุกคน ถือว่าแบบดีมากเลยอะ เดี๋ยวแบบไปตอนเข้าเมืองบ้างดีกว่า เพราะว่าตอนเข้าเมืองอะ มันจะมีเนินค่อนข้างเยอะนะครับผม ลองดูดีกว่า 25 อะ อันนี้ยืนพื้นสุดๆละ 25 ใครที่สนใจอยากจูน ไม่ว่าจะเป็นรถจูนตัวไหนก็ลองทักไปถามพี่ชาเดสดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ช่องทางติดต่อพี่เขาไว้นะ จะเป็นTikTok แล้วกันนะ อยู่ใต้คลิปนะครับ ลองกดไปดูกันได้เนาะ ก็ขอบคุณพี่ชาเดสมากๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้าเมืองนะ ก็ประมาณ 2 25 26 27 ถ้ามีเนิน โดยประมาณเนาะ ต้นแบบพุ่งมากอะทุกคนดูดิ พุ่งอยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็มาจูนแล้วนะเว้ยทุกคน ต่อไปก็น่าจะเก็บเงินแต่งเครื่องยาวๆเนาะ 900,000 ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน เจอกันครับ